ชาวราศี เมษ ชาวราศีเมษกับไพ่ ราชินี เหรียญ ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ <laughs> ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็หมายความว่าชาวราศีเมษมีโอกาส จับเงินล้านที่ราคา ชาวราศีเมษก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13 เมษายนจนถึงวันที่13 พฤษภาคม ที่ราคาอ้าวเดี๋ยวอาจารย์ว่าเลยสำหรับชาวราศีเมษที่ผ่านมาช่างมันมันคืออดีต2 นาทีที่แล้วคืออดีตหลายหลายท่าน เหนื่อยสายใจแทบขาดหลายหลายท่าน เงินเข้ามา3 นาทีนาทีที่4เก้งแบงค์นี่ก็มี เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้16 ถึง 30 ตุลาคมนี้ชาวราศีมีนจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะถามว่ารางวัลที่อะไร รางวัลข้างเคียง นะ พูดถึงรางวัลแล้วก็มีคน request ไอ้ไข่มานะสังเกตไหมว่าไอ้ลูกไข่เนี่ยหายแทบหมดแล้วเพราะลูกเทพมันเอาไปเล่น ไอ้2ตัวเนี่ยมันล่อจนเกลี้ยงกระปุกเลยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีเมษ ในช่วงนี้ใครที่ทำมาหากินเกี่ยวกับ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ รีโนเวทนะนักออกแบบต่างๆในช่วงนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี นะหรือว่าท่านใดที่กำลังค้ากำลังขายเกี่ยวกับเรื่องของฮาร์ดแวร์ เหล็ก เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ได้หมด เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีเมษใครที่ตกงานอยู่ใครที่กำลังรองานอยู่หรือบางท่าน อาจจะรู้สึกว่าอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่ปี ก็จะถึงคราวของการเกษียณ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันเหงาชีวิตจะไปยังไงต่อบอกได้เลยว่าชาวราศีเมษถ้าไพ่สรุปขึ้นมาแบบนี้ มันก็หมายความว่าชาวราศีเมษจะมีข่าวดี เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินนะเป็นแบบนี้เลยที่ละขาเอาว่าสำหรับชาวราศีเมษใครที่ชอบขีดชอบเขียนใครที่ชอบใช้จินตนาการ ชอบออกแบบนะออกแบบบ้านออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆนะแล้วชาวราศีเมษจะมีความไปเกี่ยวโยงกับผู้หญิง นะผู้หญิงคนนี้อาจารย์บอกแล้วว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ อาจจะดูเหมือนไม่รู้สึกรู้สาเพราะอะไร เจ็บมาเยอะโดนหักหลังมาแยะชาวราศีเมษเป็นแบบนี้ เพราะชาวราศีเมษเป็นคนใจใหญ่ นะแล้วชาวราศีนี้ก็มีในเรื่องของในช่วงนี้จะมีเรื่องของความฝัน นะ มี sixth sense แรงบางท่านอาจจะฝันเห็นงูบางท่านอาจจะฝันเห็นหำบางท่านอาจจะฝันเห็นหอยนี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้โชคลาภเนี่ยมาแน่แล้วมากับอะไร ที่อยู่อาศัย ยานพาหนะต่างๆหรืออาจจะหมายความว่าชาวราศีเมษกำลังมีในเรื่องของการเดินทางการย้ายที่อยู่ เปลี่ยนแปลงภูมิประเทศไปเลย แล้วหลายๆท่าน ที่ ประกาศ โฆษณา อยากจะขายบ้านอยากจะขายที่แล้วมันขายไม่ได้สักทีนะใน15วันนี้อาจารย์บอกเลยว่ายังไงก็ขายได้ ยังไงก็ขายได้แล้วชาวราศีเมษเนี่ย บางครั้งบางคราวลองสังเกตตัวเอง ชาวราศีนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแรง sixth sense แรง ได้พระดีได้เทวดาดีคุ้มครองผีหนีอ่ะผีกลัว เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเป็นคนที่เขา เป็น90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใครทำดีด้วยเดี๋ยวคืนไป100 เท่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ ปฏิบัติ หรือว่าทำกับชาวราศีเมษไม่ดีเขาเอาคืนเป็น100 เท่าเช่นเดียวกันนี่คือชาวราศีเมษเอาเป็นว่าโดยธรรมชาติแล้วชาวราศีนี้เป็นนักแก้ปัญหา แต่ก่อนที่จะไปกันต่อ ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูใต้ วิดีโอนี้นะใต้คลิปนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของค่าดูดวงจะซื้อกระเป๋าสตางค์จะบูชากระเป๋าสตางค์ก็มีลิงก์เชื่อมต่อ แล้วพื้นที่ด้านหลังนี้เนี่ยอันเนี้ย ID Line ของอาจารย์ เนี่ยเป็น ID Line พื้นที่ด้านหลังนี้เป็นพื้นที่ขอบคุณสำหรับอาจารย์ให้กับ FC ของอาจารย์แฟนคลับของอาจารย์ทั่วโลก หลายๆท่าน อยากจะมีเงินเพิ่มขึ้น อยากจะหาเงินไปใช้หนี้ใช้สิน อยากจะมีเงินมีทองไปปลูกบ้านปลูกช่องให้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ หลายๆท่าน อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นบางท่านอาจจะ อยากจะซื้อของขวัญ เป็นรองเท้าใหม่ให้ลูกสักคู่หนึ่ง ตรงนี้พื้นที่นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทำยังไงอาจารย์ก็ทำอย่างนี้ ไปทำแบนเนอร์มาให้ขนาดเท่ากับหน้าจอ YouTube อาจารย์ขอเวลาไม่เกิน3 นาทีเนี่ยท่านใดที่เปิดร้านอาหารหรืออยากจะเอาไปขายตามร้านต่างๆ ผลิตภัณฑ์แบมบูชูตหน่อไม้คัดพิเศษ แห่งประเทศไทย อยากจะกินหน่อไม้ดีๆก็ติดต่อไปหาคุณไรคุณแสง เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้ ถือว่าเงินทองมันก็จะไหลอยู่ในนี้แหละ ทำไมประเทศไทยถึงไม่ค่อยเป็นหนี้ชาวบ้านเขาเพราะเรามีการคลังที่ดีเรามีวินัยในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าวันนี้บ้านเราไม่มีเงินกองคลังนะอาจารย์บอกเลยน้ำท่วมก็ช่วยกันไม่ได้ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือตอนน้ำท่วมนี่แหละ สังเกตดีๆ จะมีแต่ฝั่งขวาจัด ที่ลงไปช่วย นะส่วนฝั่งประชาธิปไตย ก็ไปแบบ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 ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์กูก็ไม่ไป ลองสังเกตดีๆมันมีนัยยะอะไรบางอย่างที่เราอาจจะมองไม่ออกแต่อาจารย์มองว่าแต่ละคนเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า อยู่ฝั่งไหนเห็นได้ชัดคือทหาร นั่นขวาจัดเลย แล้วอาสาต่างๆนั่นก็จัดเลย อาจารย์นี่ก็จัดเหมือนกันขวาเหมือนกันอ่ะหรือจะเป็นแบบนี้ครูชลลี่สอนภาษาอังกฤษทั่วโลกสอนกันแบบออนไลน์ นะราคาไปคุยกันเอาเอง หรือจะเป็นกาแฟแปะกล้วยนะนุชชี่ช็อป แบบนี้ก็ได้ให้คนได้เห็นสินค้าบริการเราถ้ายางแตกซ่อมรถก็ไปที่ธนสินการยางหลังบิ๊กซีสะพานควาย เนี่ยอยู่กันแค่นี้แหละวนไปวนมาเงิน100บาทไปหาแม่ค้าหนมครก ก็คือ100อีก100ไปซื้อไก่ที่ ตลาดสด100นี้ก็ยังใช้ซ้ำได้อีกนะ แม่ค้าคนนี้ก็เอาไปซื้อของซื้อขนมให้ลูกแปลว่าเงินเนี่ยมันเกิดการไหลเวียนนะหรือจะกินเนื้อแดดเดียวเนี่ยแดดอย่างดีเลยต้องเป็นแดดสองหลังฝนตกของคุณทองขาว เบอร์โทรศัพท์ตามนี้ราคาก็ชัดเจน เนี่ย แล้วก็ คันผมร่วงก็เอแฮเดี๋ยวอาจารย์ฝากไว้อีกสักนิดหนึ่งสำหรับท่านที่อยู่ประเทศเยอรมนีท่านใดอยากจะได้งานอยากจะทำงานอยากจะมีรายได้เพิ่ม ร้านบูไทยสาขาเยอรมนี รับสมัครพนักงาน นะสมัครพนักงานนวดไทยมาสซาจโทรไปตามเบอร์โทรศัพท์นี้ไม่ต้องมาถามบังเปล่าวะ ใครเฮีย บังเปล่าวะเนี่ย อ่ะบอก ไม่รู้เนี่ยน่าจะบังนะ 015203062588เนี่ย บังเปล่าน่าจะบังนะเดี๋ยวมาหาวิธีแก้เอาเองแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์หาวิธีเอาเป็นว่าท่านใดอยากจะมีงานทำก็ กินฟรีอยู่ฟรีอย่ายืมตังค์เจ้าของร้านห้ามยืมเด็ดขาดฮะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนถ้าไม่ขี้เกียจไม่มีอดตาย แล้วก็ว่ากันต่อสำหรับชาวราศี ชาวราศีเมษ ใครที่กำลัง จะเปลี่ยนงานใหม่กำลังจะไปสมัครงานใหม่สมัยนี้เป็นไงสมัครงานทางออนไลน์อันนี้ก็มี นะแต่ถ้าไปเจอกันตัวต่อตัวการแต่งตัวมีความสำคัญนะอันนี้เป็นเรื่องของความสวยความงามด้วยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของเสน่ห์มาก ผู้หญิงคนนี้เทพ เพอร์เซโฟนี คนนี้เนี่ยโดนฉุดนะเทพีองค์นี้โดนฉุดโดนใครฉุดไอ้ไพ่ เดส หรือว่าเทพฮาเดสก็ฉุดไปจริงๆเป็นพี่น้องกันนะแต่สมัยก่อนการที่จะมีอะไรกันพี่น้องตั้งแต่ยุค ประวัติศาสตร์เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เขาจะไม่ให้เลือดแตกออกไปกับคนปกตินะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าชาวราศีเมษ นะจะมีเรื่องของมหาเสน่ห์ด้วยตอนนี้เขาเรียกว่าพูดอะไรนะพูดแล้วเป็นตัง ฮะ พูดอะไรก็เข้าหูพูดอะไรก็เข้าหูแต่สิ่งที่อาจารย์กำลังแนะนำเป็นเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัว3 นาทีแรกมีความสำคัญนะ เขาตัดสินเราเลยจากการแต่งตัวแน่นอนนี่คือธรรมชาติมนุษย์ เพราะฉะนั้นอย่ามีความคิดไว้สบายๆแค่สบายๆดูกาลเทศะด้วย การแต่งตัวดีหมายความว่าเราเคารพตัวเอง เคารพสถานที่แล้วเราก็เคารพคนที่อยู่ตรงหน้าเราหรือว่าแวดล้อมเรา เพราะฉะนั้นทำสิ่งนี้ไปก่อนเพราะการแต่งตัวเกิดจาก วิธีคิด เราคิดแบบไหนก็ได้แบบนั้น ถ้าเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเราอะแล้วถามว่าได้ไหมอาจารย์ถ้าแต่งตัวสวยหล่อไปแล้วได้ ยังไงก็ได้ อะแล้วก็ว่ากันต่อสำหรับเรื่องของการศึกษา ลูกๆหลานๆหรือว่าจะเป็น อะไรวะลูกน้องบริวาร ในช่วงนี้ชาวราศีเมษ ให้ระวังเรื่องของปัญหาที่มาจากเด็กๆความดื้อความที่เขาไม่ฟังอะไรเราแล้วเราก็รู้สึกว่า มันควบคุมไม่ได้ นะจังหวะเนี้ยก็ถือว่าถ้ามีโอกาสก็สอนลูกสอนหลานอย่างอาจารย์เนี่ยจะบอกลูกเสมอ พูดใกล้ๆหูเลยเป็นเด็กดีนะลูก คำเหล่านี้มันอาจจะรู้สึกว่ามันกระดากเพราะเราไม่ค่อยได้พูดกับเขาแต่ถ้าเราพูดบ่อยๆมันก็จะเหมือนประมาณว่าไอ้เหี้ยพ่อมึงตายมันจะง่ายขนาดนี้ เป็นเด็กดีนะลูกแทบจะไม่เคยพูดมันก็เลยรู้สึกว่าตะขิดตะขวงปาก พูดไปเลยอาจารย์เนี่ยเป็นเด็กดีนะลูกลูบหัวกอดมาหน่อยนึงดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะฝังมันไปอย่างเงี้ยฝังสิ่งดีๆให้กับลูกแบบเนี้ยลองไปพูดดู ไม่เสียตังค์ ให้ลูกเป็นคนดีแล้วมันหมายความว่ายังไง มันก็หมายความว่าเขาก็จะเป็นคนดีแล้วเขาก็จะทำความดีก็แค่นั้นเองนะว่าแบบนี้อ้าวแล้วก็เรื่องของ สัญญาต่างๆหรือว่า เงื่อนไขต่างๆระวังจะมีปัญหา เนี่ยอ้าวอาจารย์เทพเมื่อกี้มึงบอกว่ากูจะขายของใช่ ขายได้ทุกการเงินการทองดีแต่ก็ให้ระวังบางครั้งบางคราวความซวยมันมาไม่บอกเรา ความโชคดีก็มาไม่บอกเราความซวยก็ไม่บอกเราเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ไว้หน่อยก็ไม่ได้เสียหายอะไรถามว่าการดู YouTube เสียตังค์ไหมดูหมอดูเนี่ย ไม่เสียแต่ถ้าดูส่วนตัวนั้นก็ของเราเพราะอันนี้มันเป็นภาพรวมอย่างน้อยเราก็จะได้ป้องกันตัวเอง จะได้ป้องกันตัวเอง ไพ่เจ็ดดาบอาจจะหมายความว่าชาวราศีเมษ มันไม่เป็นไปตามแผนในเรื่องของข้อสัญญาหรือสัญญานั้นถูกเอาเปรียบ แล้วก็จะมีเรื่องมีราวนะตรงเนี้ยดูไว้ดีๆแต่ถ้าเราดูกันจนแบบละเอียดลอแล้ว ภาษานี้ไม่เข้าใจเลยว่ายาวชิบหายเลย7-8 หน้าให้ทนายความมาดูสิคนที่เก่งเกี่ยวเรื่องของการตีความ มาช่วยดูเอกสารให้กับเรา นะอันนี้จบเลยส่วนในตำแหน่งของพ่อแก่แม่แก่เนี่ยแหม เนี่ยสี่ดาบ อาจจะมีในเรื่องของอะไร การเจ็บไข้ได้ป่วย นะหรืออาจจะรู้สึกเหงารู้สึกว่าเดียวดาย โทรไปหาท่านบ้างก็ได้ ขับรถไปหาบ้างก็ได้ เขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งเหงามันน่าจะจริง นะแต่อาจารย์ก็ยังไม่แก่นะยังไม่เคยแก่กำลังเขาเรียกวัยกำลังห่าม แล้วในเรื่องของอะไรปัญหาต่างๆอาจารย์บอกเลยเทพ แอร์เมส ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มีความชาญฉลาดสุดๆเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร ตอนนี้อย่างที่อาจารย์บอกพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพูดอะไรก็เป็นทรัพย์เป็นสิน แล้วไพ่ใบนี้มันเป็นสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ไพ่ Sixth Sense บางท่านอาจจะอยากจะเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของหลักศาสตร์การพยากรณ์อยากจะร่ำอยากจะเรียน อันนี้ถามว่าดีไหมดีเพราะมันติดตัวเราไปจนตายความรู้ไม่เสียหาย ที่เราเรียนมากันจนจบป.โทป.เอกเนี่ยก็เพื่ออะไรเพื่อเงิน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของการศึกษาด้วย ใครที่อยากจะเรียนต่อระดับป.โทป.เอกด็อกเตอร์อะไรพวกนี้สำเร็จที่ราคา เนี่ยแล้วท่านที่อยากจะเป็นหมอดูอยากจะเป็นนักพยากรณ์ในช่วงนี้ก็เริ่มได้เลย เริ่มจากการทำอะไร ที่ถูกที่สุดก็คือลองไปหาความรู้ใน YouTube ในหนังสือมาอ่านก่อนอาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะเป็นหมอดูเนี่ยอาจารย์ศึกษาในหนังสือก่อนตำรา ดูใน YouTube อาจารย์ของอาจารย์เทพก็คืออาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยานะคนนี้คือเบอร์หนึ่งของเมืองไทยถ้าเป็นไพ่ ถ้าเป็นไพ่ยิปซีนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของดวงดาวเรื่องของ อะไรพวกเนี้ยอาจารย์ก็จะยกให้อาจารย์ลักษณ์นี่โคตรเก่งเลยขานิเทศ ฮะเอาตรงๆเลยอาจารย์บอกเลยหมอดูก็ซวยได้ หมอดูก็ซวยได้เดี๋ยวจะเล่าความซวยของอาจารย์ให้ฟังนะส่วนในตำแหน่งที่อยู่อาศัยเนี่ยถือว่า ให้คุณเกี่ยวเรื่องของการเรื่องของงานเพราะฉะนั้นนี่คือข่าวดีทั้งนั้น นะนี่คือข่าวดีสำหรับชาวราศีเมษเดี๋ยวขอแชร์นิดนึง วันนี้ฮวงจุ้ยไม่พูดนะจริงๆแล้วฮวงจุ้ยเอาแค่บ้านสะอาดบ้านสว่างดูไม่เหมือนบ้านผีสิงพอแล้วส่วนในเรื่องของตำแหน่งการเงินตำแหน่งการงานอะไรพวกเนี้ยมันก็ ยิบยิบย่อยๆ นะแต่สิ่งที่สำคัญคือความสุขที่อยู่ในบ้านแล้วบ้านมีความสุขหรือเปล่า ผัวเมียรักกันหรือเปล่าลูกๆน่ารักหรือเปล่าอันนี้สำคัญ นะแล้วการที่เราจะซื้อบ้านซื้อช่องการดูชัยภูมิอันนี้ก็สำคัญที่สุด ถ้าชัยภูมิผิดคือผิดเลย โครงสร้างบ้านดีหรือเปล่าอันนี้สำคัญ เพื่อนบ้านดีไหมอากาศดีหรือเปล่า การสัญจรดีไหมการเดินทางดีหรือเปล่าไอ้พวกนี้คือพื้นฐานของฮวงจุ้ยของชัยภูมิเลยนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปกันต่ออาจารย์เทพขอแถลงไขหน่อย อาจารย์เทพโดนหลอก ฮะ ทำไมโดนหลอกอาจารย์มึงเป็นหมอดูมึงไม่เปิดไพ่ก่อนละไอ้ควายฮะ อาจารย์เจอแบบนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สัปดาห์ อาทิตย์ที่เท่าไหร่จำไม่ได้อาจารย์นัดกับเพื่อนที่ไปต่อยมวยด้วยกันเนี่ยแหละก็จะไปนั่งคุยกัน นั่งเล่นกันเนี่ยอะไรเงี้ย นัดตอน6 โมง แต่5 โมงเนี่ยมิจฉาชีพโทรมาหาก่อน อาจารย์ได้สั่งกางเกง จาก Marketplace นะผ่านช่องทางเนี้ยแล้วเขาก็ส่งกางเกงมาให้อาจารย์แล้วแหละแต่มัน ตัวกางเกงยังมาไม่ถึง นะพอยังมาไม่ถึงอาจารย์ก็ทักไปว่ากางเกงถึงไหนแล้วซื้อมาตัวประมาณ200กว่าบาท200นิดๆเพราะอาจารย์เนี่ยใส่แต่เสื้อผ้ามือสองนะ แทบไม่มีมือหนึ่งเลยมือหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของขวัญอะไรเงี้ย ซื้อมาให้อาจารย์ อาจารย์ก็ไลน์ Messenger ไปส่ง message ไปแล้วเขาก็ส่งกลับมาว่าส่งมาแล้วนะคุณพี่ ยังไม่ได้อีกเหรอ ขณะที่กำลังคุยโต้ตอบกันอยู่เสี้ยววินาที มีแพลตฟอร์มของ Flash Express เข้ามาที่ไลน์ของอาจารย์ มันเข้ามาเสร็จมันก็บอกเลยว่า สินค้าของคุณตกค้างอยู่มันเกิดอุบัติเหตุนะมันชำรุดไม่สามารถที่จะส่งได้ แต่ทาง บริษัทของเราเนี่ยบริษัทแฟลชเนี่ย มีการรับประกันสินค้าหรือว่าคืนเงินให้กับคุณลูกค้า ในใจก็คิด ไม่ได้คิดหรอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพเพราะอะไรมันมาเนี่ยดูพี่ติ๊กดิรอเจียวพี่ติ๊กไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยฮะเอากูไปหุ้นส่วนด้วย หลังจากนั้นจากพิมพ์ไม่พอใจเท่าไหร่มันก็โทรมาหาอาจารย์เลยอาจารย์ก็รับสายหลังจากรับสายเสร็จมันก็บอกว่า อาจารย์คิดว่าเฮ้ยไม่ได้กางเกงไม่เป็นไรของเงินคืนแล้วก็ได้จบกูจะได้ไปหาเพื่อน ก็นั่งก็ยืนคุยกันสักพักพอเกือบครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงกว่าด้วยซ้ำครั้งแรกอาจารย์จะโยนให้ลูกสาวและให้คุยต่อ คราวนี้มันก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนตังค์ให้อาจารย์มันก็เริ่มให้อาจารย์เปิดแอปพลิเคชัน แบงค์แรก กสิกรไทยโดนไป 1,000 นะก็ให้กดนู่นกดนี่แล้วมันก็เอานี่แหละให้อาจารย์สแกน แต่จริงๆอาจารย์ภรรยาอาจารย์เมียอาจารย์เนี่ยบอกแล้วว่าไม่มีนะสแกนรับเงินเนี่ยมีแต่สแกนจ่าย ไม่รู้ว่าพูดก่อนหรือพูดหลังที่อาจารย์โดนก็ไม่รู้นะมันก็ให้อาจารย์สแกนสแกนเสร็จปุ๊บ มันน่าจะรู้ตัวเลขมันก็เอาไป1,000ก่อน อ้าวไอ้ที่ตังกูหายไป1,000เราก็อยากได้เงินเราคืนถูกไหมไอ้เงินประกันกูไม่สนหรอกได้แค่200ก็คือจบ มันก็ให้อาจารย์ไปเปิดอีกแบงค์หนึ่งเพื่อจะได้โอนตัง คืนมาให้อาจารย์แล้วก็พร้อมเงินประกัน มันก็ให้อาจารย์ไปเปิดในแอปพลิเคชัน SCB อันนั้นอาจารย์โดนไปเกลี้ยงเลยนะมันจะมีวิธีโคตรเนียนบอกเลยว่าเก่งแล้วใจเย็นมากถามว่ามันคุ้มไม่คุ้ม วันนั้นโดนไป 20,000 นิดๆมันก็ให้อาจารย์ทำแบบนี้แหละเปิดนี่นะคุณเปิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จริงๆแล้วถ้าเกิดมันให้สแกนเราก็คงจะ ไม่ได้สแกนเลยมันจะพูดให้เรางงก่อนมาตรงนี้ก่อนนะแล้วตรงนี้ผิดตรงนี้เอาต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะหมุนไปวนมาสุดท้ายอาจารย์ยังไม่ทันกด confirm เงินหายไปแล้วถ้ามีล้านหมดล้าน สิ่งนี้กำลังบอกอะไรอาจารย์บอกเลยว่า เสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จตาเสด็จยายก็โดนได้ทั้งนั้น โดนได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นให้เหลือค้างเงินไว้ในแบงค์ไม่เท่าไหร่ขออาจารย์เนี่ยตอนเนี้ย เหลือไว้แค่หลักร้อยเอาไว้หักค่า YouTube Premium เอาไว้หักค่า ดูหนังอะไรพวกเนี้ยแค่นั้นเองกูไม่ค้างไว้เยอะที่เหลือกูกดเป็นตังค์สด นะเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่อาจารย์ได้แชร์ไปอาจารย์มึงไม่กลัวเสียหน้ามึงเป็นหมอดูไอ้เหี้ยมึงควายมากเลยไม่อายถ้าตรงนี้ช่วยให้พวกเราไม่สูญเสียเนี่ยอาจารย์ก็ดีใจมากแชร์ได้แชร์ไปเลย แชร์ก็เพื่อพวกเราเพื่อคนที่เรารักจะได้ไม่ต้องโดนเขาโกงโดนเขาหลอกก็แค่นั้นเอง นะ อ้าวแล้วมึงทำไมไม่เปิดไพ่ล่ะอาจารย์ ไม่มีเวลาหรอกมันรีบนัดเพื่อนด้วยอ้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันเรื่องของการค้าการขายเลย การขายของเลยไม่มีการพยากรณ์และ ไม่มีการทำนายหลังจากนี้จะเป็นเรื่องราวของการขายของอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไป เอาไว้ไข่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะลืมนะ เพราะอะไรมี request มาเยอะมากบอกอาจารย์ไอ้ไข่หายไปเลยนะไอ้ไข่เนี่ย บางคนก็ถูกเยอะบางคนก็ถูกน้อยก็แล้วแต่ ว่าใครทำมายังไงบุญดีก็ได้ถูกเยอะแทงเยอะก็ได้เยอะนะ3ตัวในไข่ อันไหนมาก่อนมาหลังว่าสลับกันเองนะ1 4อ้าวไอ้เฮียนี่บอด ไอ้ตัวไหนไข่ เดี๋ยวกูจะซื้อมาเติมให้เต็มเลย อ้าวแดกตังกูไปอีกไอ้เฮียนี่ จะหมดแล้วนะมึง อ้าว กระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นแรกรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ 19,700 พิเศษเหลือ 13,900 ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ 29,700 ช่วยในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของงานเรื่องของการทำธุรกิจเกิดความปังเกิดความเฮง148 148จากไอ้เจ้าไข่ เนี่ย ท่านใด อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินนะ จะทำธุรกิจอยากจะมีวัตถุมงคลเรียกทรัพย์ก็ กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยากระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ ถ้าเรามีกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์เราก็จะกลายเป็นคนเรียกทรัพย์ทุกใบของอาจารย์ผ่านพิธีมหา มงคลนะเขาเรียกว่าปลุกเสกวัตถุมงคลทุกใบ 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิกส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 ยังราคาปกติเป็นแบบนี้เลยทำไมราคาแรงขนาดนั้นอาจารย์เทพใช้แล้วเหาะหายตัวได้เปล่าไม่ได้ ใช้แล้วรวยอย่างเดียวซิปรูดได้ทุกใบ รูดเลย เป็นแบบนี้หนังอย่างดีหนังนำเข้าจากประเทศอิตาลี เอาเป็นว่าทำไมอาจารย์เทพต้องมาพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์ความเชื่อของอาจารย์ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวจากที่ไม่เคยมีความเชื่อ จนมีความเชื่อมากมายเชื่อจนเริ่ม กระทำ เพราะสมัยก่อนอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ไม่เชื่อเรื่องดูดวงไม่เชื่อเรื่องดวง แต่ถ้าคนเราไม่เจออะไรหนักๆมันก็ไปเรื่อยเปื่อย นะแต่เรื่องของการเงินการทองเนี่ยอาจารย์เชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์เป็นอย่างมากเพราะมันคือที่อยู่ของเงิน คุณคาเมดะบอกเลยว่านี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา แล้วทรงแบบนี้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวมันมีรูป ร่างที่เหมาะกับธนบัตร ธนบัตรทุกใบบนโลกใบนี้มีรูปของบุคคลสำคัญอยู่ทั้งนั้นนี่คือการให้เกียรติ แล้วซิปก็รูดกลับได้ รับประกันตลอดชีวิตการใช้งาน นายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บนี่คืองานมือ งาน handmade ที่ละขา กระเป๋าสตางค์ทรงยาวช่วยในเรื่องของอะไรภาพลักษณ์แล้วอาจารย์ได้ทำมาอีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นพระพิฆเนศก็มีพระทักกันแหละนะหลังจากที่อาจารย์ไปทำพิธีก็ทำไมไม่ทำรุ่นนี้มาล่ะอ่ะก็อาจารย์ก็ทำมาเลยนะ รุ่นพระพิฆเนศเรียกทรัพย์ พระพิฆเนศเปิดทรัพย์นะด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมเป็นเทพอูรานอสเป็นเทพแห่งความโชคดีเป็นเทพแห่งความมั่งคั่ง นะส่วนพระพิฆเนศก็เป็นพระเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ความโชคดีอยู่แล้ว ร่ำรวยอยู่แล้ว หลังจากที่อาจารย์อ่านจนตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า กลัวไหมกลัวนะ เงินเดือน 20,000 กว่าบาทซื้อกระเป๋าเกือบ 20,000 ไม่ธรรมดาเพราะชีวิตที่ผ่านมา มันโคตรแย่ จะซื้ออาหารจะซื้อขนมให้ลูกเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีก จะเดินทางกลับจากที่ทำงานเนี่ยถ้าเงินหายไปบาท2 บาทเนี่ยก็กลับไม่ได้ ซื้อตั๋วไม่ได้นั่งรถเมล์ไม่ได้เนี่ยชีวิตอย่างนี้อาจารย์ผ่านมาหมดแล้ว หลังจากที่อาจารย์ ได้ศึกษาจนแน่ชัดว่าเอ้า ยังไงก็ลองดูสิถึงมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยก็มีกระเป๋าสตางค์ใช้ แค่นั้นเองคุณคาเมดะบอกว่าให้ใช้แบบมีความสุขกระเป๋าสตางค์เนี่ยเขาเรียกว่าเงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นแล้ววันนี้ ถ้าเราอยากจะซื้อของขวัญให้กับลูกหลานเรา อยากจะให้คนที่เรารักหาเงินเก่งซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก คนที่เรารักจะหาเงินเก่งขึ้น ซื้อไปเลย นี่คือของมงคลซื้อให้พ่อซื้อให้แม่ซื้อให้เพื่อนรักซื้อให้ลูกซื้อให้หลานเขาจะหาเงินเก่งหรือไม่ก็ถูกหวย หลังจากที่อาจารย์ตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์นะผ่านมา1 ปี อาจารย์เพิ่งหาเงินแสนแรกได้ ช่วงแรกเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยอาจารย์บอกเลยโคตรเหนื่อยเลย เพราะอะไรเอาเงินมาใช้ก่อนก็ได้กระเป๋ามาใบหนึ่ง แต่ก็พอเข้าเดือน7ความโชคดีก็เริ่มมางานมีงานใหญ่ๆเข้ามา3งานงานแรกคืองานดนตรีงานที่2คือสอนเด็ก สอนกีตาร์ที่ยามาฮ่า งานที่3คือการทำ YouTube เนี่ยมันก็เข้ามาอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ไม่ทราบได้แต่ประมาณเกือบปีนี่แหละ เกิดตั้งแต่เกิดมาจนแบบอายุ40ไม่เคยจับเงินแสนเป็นของตัวเองเลย เคยเห็นไหม10 ล้านอะไรพวกนี้เห็นทั้งหมดและเงินสดเป็นตั้งแต่ไม่ใช่ตังเรา ฮะ ความเชื่อมันก็เริ่มมากขึ้นจากแสนแรกนี่แหละ เพราะฉะนั้นคุณคาเมดะบอกชัดเจนอยู่แล้วว่านี่คือ สถานที่ อยู่อาศัยของเงินทอง เอาแค่นี้ละกันแล้วท่านใด นี่อยากจะเล่นรุ่นใหญ่เลย 59,700 เรนรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นโคตรอาจารย์บอกนะว่าคนที่จะต้องซื้อของให้กับตัวเองเนี่ยราคาขนาดเนี่ยมันต้องใช้ความกล้าอย่างมากความบ้าอย่างมาก ถ้าไม่บ้าพอถ้าไม่กล้าพอ ก็อย่างที่บอกแหละคนรวยส่วนใหญ่ถ้าไม่บ้า ก็ต้องความกล้ามากมาย เป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้าเรื่องของการบุญดีกว่า โครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการทั่วประเทศ เขาจะนับถือศาสนาใดอาจารย์ไม่ได้สนใจ ใครจะเป็นผู้สร้างโลกใบนี้สร้างจักรวาลฉันไม่สนใจ นะเพราะฉะนั้นโครงการนี้จะทำเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน ก็ตามเบอร์นี้เลยนะเบอร์บัญชีนี้ รถวีลแชร์แพมเพิร์สนะ ขอแจ้งยอดหน่อยจริงๆอาจารย์ว่าจะเอาไปช่วยน้ำท่วมนะไม่เรียกว่าบริจาคดีกว่ามันมี คำพูดเนี่ยโคตรสำคัญเลย บริจาค ให้ทาน ถวายจริงๆมันคือการให้ทั้งนั้นเลยแต่คำเหล่านี้มันกลายเป็นว่ามันมีลำดับขั้นของมันอยู่ มันก็เหมือนกับ อำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชนไอ้เหี้ยมันคิดคำที่แบบมันยกประชาชนให้สูงแต่เนี่ยเขาเรียกว่า อาจารย์บอกเลย เลอะเทอะ นะอาจารย์ไม่ได้บอกว่ารักใครหรือไม่ชอบใครแต่อาจารย์หมายความว่าบางครั้งบางคราวคนเหล่านี้ก็พยายามที่จะสร้างคำพูดที่มันดูสวยหรูทำให้เรารู้สึกดูยิ่งใหญ่ แต่ถ้าสังเกตดีๆอ้าวเมื่อกี้พูดถึงอะไรวะ พูดถึงบุญนะก็ตามนี้ใครถูกชะตากับอาจารย์แล้วก็ไม่มีปัญหากับจริยธรรมของอาจารย์ก็ร่วมทำบุญกัน อาจารย์หมายความว่า ถ้าสังเกตดีๆอย่างที่น้ำท่วมอาจารย์ว่าไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าเอาตรงๆนะ ถ้าสังเกตดีๆก็อย่างที่อาจารย์บอกอะ ทางฝั่ง อะไรวะประชาธิปไตยถ้าไม่มีผลประโยชน์ไม่ไปอย่างเช่นน้ำท่วมอันนี้เห็นได้ชัดแล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือใครทหารของใครพระมหากษัตริย์ แล้วคนที่ทำด้วยจิตวิญญาณจริงๆสมาคมต่างๆ ปอเต็กตึงแล้วทุกอย่างที่ทำเพื่อประเทศจริงทำเพื่อพี่น้องจริงๆ ก็นี่แหละนะเพราะฉะนั้น เราอาจจะมองไม่เห็นแต่เราไปมองอาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าเอาอะไรเป็นตัวตัดสินว่าเฮ้ย ไอ้พวกนี้ปากดีว่าเก่งชิบหายเลยเก่งทำงานเก่งอาจารย์ยังไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ทีละขา แฮร์รี่คืออะไรแฮร์รี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ที่รักขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทาน